สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบแปด ตัวเต็มไปเพียงวันเดียว Apple ก็ปล่อย iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สี่ ตามออกมาให้อัปเดตกันต่อเลยครับ ที่สำคัญตอนนี้ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ จากที่ก่อนหน้านี้จะติดตั้งได้บน iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max เท่านั้น แต่ตอนนี้ติดตั้งบน iPhone ทุกรุ่นที่รองรับ iOS สิบแปด ได้แล้วครับ โดยในส่วนของ Apple Intelligence จะรองรับเครื่องในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก iOS สิบแปด ตัวเต็มเป็น iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สี่ ขนาดไฟล์จะใหญ่มาเลยนะครับ เพราะจะติดตั้งทับ iOS เดิมที่มีอยู่ในเครื่องทั้งหมด โดยบน iPhone สิบห้า Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง กิกะไบต์เลยครับ โดย Apple ระบุเพิ่มเติมด้วยว่าสำหรับคุณสมบัติ Apple Intelligence ที่ปล่อยออกมาตอนนี้ จะต้องตั้งค่าภาษาของเครื่อง และภาษาของ Siri ให้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานได้ ยังไม่รองรับภาษาอื่นๆครับ และคุณสมบัติ Apple Intelligence นี้จะรองรับบน iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max ขึ้นไปเท่านั้น และยังไม่รองรับการทำงานในยุโรปและจีนด้วยครับ นอกเหนือจาก iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สี่ แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สี่ macOS สิบห้าจุดหนึ่ง Beta สี่ tvOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta หนึ่ง watchOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง Beta หนึ่ง และ visionOS สองจุดหนึ่ง Beta หนึ่ง มาให้อัปเดตกันด้วยครับ เราไปอัปเดตกันเลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะมีอะไรน่าสนใจแค่ไหน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใน Apple Intelligence บ้าง เราไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สี่ คือ สอง สอง บี ห้า ศูนย์ สี่ ห้า จี ครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะครอบคลุมไปทั้ง iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สาม และ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สี่ กันเลยนะครับ เริ่มกันที่ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สาม ก่อนครับ โดยใน iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Apple ได้เพิ่มอีกหนึ่งความสามารถใหม่ที่มีประโยชน์มากๆของ Apple Intelligence นั่นคือ Summarize Notification Previews ที่จะช่วยสรุปเนื้อหาข้อความที่ส่งตรง และกลุ่มของการแจ้งเตือนมาให้กับเรา โดยการสรุปนี้จะทำให้เนื้อหากระชับและอ่านได้ง่ายขึ้นครับ คุณสมบัตินี้สามารถเปิดและปิดการใช้งานได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอน Settings เลื่อนไปที่หัวข้อ Notifications แล้วแตะเลือก จากนั้นแตะ Summarize Previews ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เราสามารถแตะสวิตช์ Summarize Previews เพื่อเปิดหรือปิดการใช้งานได้ครับ ด้านล่างจะมีตัวเลือกรายการแอปต่างๆ ที่เราสามารถแตะเพื่อเปิดหรือปิดการใช้งานร่วมกับการแจ้งเตือนของแอปเหล่านี้ได้ อยากให้แสดงตัวอย่างสรุปของแอปไหนเลือกได้เลยครับ อีกหนึ่งคุณสมบัติใหม่ของ Apple Intelligence ที่น่าใช้และใช้งานง่ายมากๆนั่นคือ การลบวัตถุสิ่งของผู้คนและองค์ประกอบต่างๆในภาพที่ใช้งานง่ายมาก ออกแบบมาได้อย่างน่าใช้ ทำงานได้อย่างรวดเร็ว เราไปชมกันเลยครับ คุณสมบัตินี้สามารถใช้งานได้โดยไม่จำเป็นตั้งค่าภาษาของเครื่องให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก ในแอปรูปภาพ เมื่อเปิดรูปใดๆขึ้นมา ให้แตะปุ่มแก้ไขด้านล่าง ในหน้าจอการแก้ไข ให้แตะปุ่ม Clean Up รูปยางลบ ในการใช้งานครั้งแรก ระบบจะดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมในการทำงานมาเก็บไว้ในเครื่อง ให้เพื่อนๆรอจนกว่าการดาวน์โหลดเสร็จก็พร้อมใช้งานครับ โดยมีข้อความอธิบายวิธีใช้ว่า ให้แตะลากนิ้วระบาย หรือวงกลมล้อมรอบสิ่งที่เราต้องการลบ โดยในการใช้งานนี้เราสามารถแตะสองนิ้วบนหน้าจอแล้วบีบเข้าหรือกางออก เพื่อย่อขยายตำแหน่งที่ต้องการในรูปได้ครับ เพื่อให้เลือกดูตำแหน่งได้ชัดๆ จากนั้นเราสามารถแตะ แตะแล้วระบาย หรือวงกลมล้อมรอบวัตถุหรือองค์ประกอบในรูปที่จะลบได้เลยครับ เราไปทดสอบการใช้งานกันครับ อยากลบอะไรในรูป เราสามารถแตะและวาดวงกลมล้อมรอบรูปแบบนี้ โดยจะมีเอฟเฟกต์สวยๆบนเส้นที่เราวาดด้วยครับ จากนั้นวัตถุหรือองค์ประกอบจะถูกลบไปทันทีง่ายๆแบบนี้เลยครับ รูปนี้จะลบง่ายนะครับ เพราะพื้นหลังของรูปเป็นโทนสีเดียวไล่เฉด ไม่มีอะไรซับซ้อนด้านหลัง เมื่อลบแล้วถ้าเปลี่ยนใจ เราสามารถแตะปุ่มรีเซ็ตด้านบนเพื่อยกเลิกได้ครับ นอกจากการลากนิ้วเป็นรูปวงกลม เรายังสามารถแตะแล้วระบายได้ครับ ไปดูตัวอย่างการใช้งานกัน เมื่อเราระบายแล้วยกนิ้วขึ้น วัตถุก็จะถูกลบไปทันที สำหรับวิธีการระบายนี้แนะนำให้เพื่อนๆ แตะแล้วลากระบายพื้นที่สำคัญของรูป แล้วค่อยยกนิ้วขึ้นนะครับ เพราะถ้าเราแตะแล้วระบายไม่ทั่วและยกนิ้วขึ้นก่อน การลบก็จะลบเฉพาะส่วนและลบไม่หมดนั่นเองครับ เหมือนเวลาที่เราใช้ยางลบ ลบเส้นดินสอหรือปากกาบนหน้ากระดาษ ถ้าไม่ลบต่อเนื่อง ยกยางลบขึ้น ส่วนที่เหลือก็ไม่ถูกลบไปนั่นเอง เช่น ถ้าผมลากเฉพาะส่วน การลบก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งในการลบนั้น นอกเหนือจากการรีเซ็ตเพื่อยกเลิกการลบทั้งหมด เรายังสามารถแตะปุ่ม undo หรือ redo รูปลูกศรด้านบน เพื่อยกเลิกและทำใหม่ได้ตามปกติด้วยนะครับ สะดวกต่อการใช้งานมากๆ สามารถเลือกลบวัตถุ สิ่งของ ผู้คนและองค์ประกอบต่างๆในรูปได้ตามต้องการเลยครับ โดยรูปที่มีการลบ เมื่อเราเปิดดูรายละเอียดของรูป ด้านล่างจะมีคำว่า แก้ไขด้วยการลบออกแล้วแสดงขึ้นมาให้ทราบด้วยครับ จากรูปที่ลบได้ง่ายๆ เราไปดูตัวอย่างการลบรูปที่มีพื้นหลังที่ซับซ้อนกันบ้าง ไปดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง โดยในบางรูประบบจะทำการวิเคราะห์ และระบายส่วนประกอบที่คิดว่าเราจะลบให้เลยครับ เราสามารถแตะเพื่อลบได้ทันที ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นลบได้เนียนและกลมกลืนกับพื้นหลังเลยครับ จากนั้นเราลองไประบายเพื่อทำการเลือกส่วนประกอบที่ต้องการลบบนภาพดูบ้างครับ ดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตอนนี้ผมจะระบายล้อมรอบรูปนี้นะครับ แล้วมาดูกันว่าระบบลบรูปได้ดีแค่ไหน เมื่อเลือกแล้วให้รอสักครู่ ตัวแอปจะลบให้กับเราเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าในพื้นหลังที่ซับซ้อน การลบรูปยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่นี่ก็ยังเป็นเวอร์ชันเบต้าในการทดสอบนะครับ ยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็ม ต้องมารอดูผลลัพธ์กันอีกทีในเวอร์ชันเต็มที่จะปล่อยในอนาคตครับ เราไปลองดูกันอีกรูปครับ ในรูปนี้ผมจะเลือกในส่วนของฟักทองที่อยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อระบายเลือกพื้นที่แล้วให้รอสักครู่ เพื่อให้ตัวแอปทำการลบ เพื่อนๆจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ เราก็คงต้องรอให้ Apple อัปเดตความสามารถในการลบนี้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ เบต้าหน้ามาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยครับ นอกเหนือจากการลบรูปวัตถุ ผู้คนและสิ่งของแล้ว สำหรับภาพบุคคลเรายังสามารถเบลอใบหน้าด้วยโมเสกด้วยครับ ด้วยการเปิดรูปที่ต้องการ แตะการแก้ไข แล้วเลือก Clean Up จากนั้นแตะแล้ววาดวงกลมหรือวงรีล้อมรอบใบหน้า แอปรูปภาพจะเบลอใบหน้าด้วยโมเสกให้กับเราเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติใหม่ของ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ที่มีเสน่ห์น่าใช้ และทำให้การปรับแต่งรูปง่ายขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ จาก iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สาม เราไปที่ Beta สี่ กันต่อเลยครับ ใน iOS สิบแปดจุดหนึ่ง นี้เมื่อเราแตะที่แถบ Home ด้านล่าง สอง ครั้ง เพื่อเปิดคีย์บอร์ดในการพิมพ์เพื่อคุยกับ Siri ทันทีที่พิมพ์ ด้านบนของคีย์บอร์ดจะมีคำแนะนำแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถแตะเลือกใช้ได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ ทำให้การใช้งานทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้นกว่าเดิม ใน iOS สิบแปด เมื่อเราแตะที่ขอบบนขวาของหน้าจอแล้วลากนิ้วลงมาเพื่อเปิดศูนย์ควบคุม ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เมื่อเราแตะค้างไว้ที่กรอบควบคุมการตั้งค่าไร้สาย หรือแตะบนปุ่มเล็กๆสี่ปุ่มที่มุมล่างขวา หน้าจอรายละเอียดการตั้งค่าไร้สายจะแสดงขึ้นมา เรียงเป็นแถวเลยครับ แต่ใน iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Apple เปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วครับ โดยแยกการตั้งค่า Wi-Fi AirDrop ข้อมูลเซลลูลาร์และ Bluetooth ออกมาเป็นปุ่มขนาดใหญ่เลยครับ ในหน้าจอนี้เมื่อแตะบนไอคอนของปุ่มใดๆ จะเป็นการสลับระหว่างการเปิดและปิดการเชื่อมต่อไร้สายนั้นๆ และเมื่อแตะบนตัวปุ่มจะเปิดเมนูตัวเลือกในการใช้งานขึ้นมาให้เราเลือกใช้ครับ เมื่อเราย้อนกลับไปยังหน้าจอหลักของศูนย์ควบคุม แล้วแตะที่ขอบด้านขวาของหน้าจอเพื่อเลื่อนไปยังการตั้งค่าไร้สาย รูปแบบที่แสดงขึ้นมาก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันครับ ในแอปใดๆ เมื่อเราเปิดคีย์บอร์ดแบบอีโมจิขึ้นมา ตอนนี้อีโมจิขนาดใหญ่ที่เคยมีใน iOS สิบแปด Beta พอเป็น iOS สิบแปด ตัวเต็มก็เอาออกไป ตอนนี้ใน iOS สิบแปดจุดหนึ่ง กลับคืนมาแล้วครับ เพื่อให้เราใช้งานได้อีกครั้ง เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆดูแล้วชอบแบบเก่าที่มีขนาดเล็ก หรือแบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่มากกว่ากัน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ในหน้าจอปุ่มคีย์บอร์ดอีโมจินี้ Apple ยังย้ายปุ่มอีโมจิที่ใช้ประจำ จากเดิมที่อยู่ในรายการที่สอง ถัดจากปุ่ม เอ บี ซี ตอนนี้ถูกย้ายเป็นรายการที่สี่แทนแล้วครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มปุ่ม Memoji มาอยู่ในรายการที่สองแทน และในรายการที่สามก็เพิ่มปุ่มสติกเกอร์สำหรับเลือกใช้รายการสติกเกอร์ที่เราสร้างขึ้นมา หรือแตะเพื่อสร้างสติกเกอร์ใหม่ได้ครับ จากเดิมใน iOS สิบแปด เราต้องปัดหน้าจอไปทางซ้ายสุดก่อนถึงจะสร้างสติกเกอร์ได้ ในแอปเครื่องคิดเลข เมื่อเราแตะปุ่มเมนูมุมบนซ้ายเพื่อเปิดหน้าจอแสดงประวัติการคำนวณ ใน iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Apple ย้ายการแสดงข้อมูลจากขอบด้านซ้ายมาอยู่ด้านล่างแทนแล้วครับ พร้อมกันนั้นก็เอาวงกลมตัวเลือกด้านหน้าออกไปด้วยครับ สำหรับคำสั่งลบทั้งหมดที่มุมล่างขวาก็เปลี่ยนเป็นคำสั่งล้าง เมื่อแตะเลือกคำสั่งที่แสดงขึ้นมา จากเดิมลบทั้งหมดก็เปลี่ยนเป็นล้างประวัติแทนครับ ซึ่งรายการประวัติการคำนวณที่แสดงขึ้นมาใน iOS สิบแปด นี้ เราสามารถปัดขึ้นเพื่อแสดงแบบเต็มจอได้ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเทียบกับ iOS สิบแปด จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นแบบใหม่นี้ นอกเหนือจากการแตะค้างไว้เพื่อเปิดเมนูเพิ่มเติมแล้ว เรายังสามารถแตะบนรายการใดๆ แล้วปัดไปทางซ้ายเพื่อเลือกคำสั่งในการ Copy หรือลบประวัติได้ ซึ่งใน iOS สิบแปด ไม่สามารถทำได้ครับ เมื่อปัดไปทางซ้ายก็จะเป็นการปิดประวัติการคำนวณแทนครับ โดยคำสั่งลบที่เพิ่มเข้ามานี้ก็เพื่อมาแทนปุ่มวงกลมด้านหน้าที่ใช้ในการเลือกเพื่อลบแทนนั่นเองครับ ในแอปรหัสผ่าน เมื่อเราเปิดรหัสผ่านใดๆขึ้นมา ปุ่มสำหรับแชร์รหัสผ่านด้วย AirDrop ด้านบน ได้รับการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ด้วยครับ ในแอปกล้อง โหมดการถ่ายภาพแบบ Spatial หรือเชิงมิติพื้นที่เพื่อใช้ในการเปิดดูแบบ สาม มิติใน Apple Vision Pro ไอคอนในการสลับโหมดการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ มีการปรับดีไซน์ใหม่ด้วยครับ จากเดิมที่เป็นเหมือนสวิตช์ที่อยู่ด้านล่าง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสวิตช์ที่อยู่บนไอคอนของกล้องรูปถ่ายภาพนิ่ง และกล้องวิดีโอแทนแล้วครับ ในส่วนของคุณสมบัติบันทึกการโทร เราสามารถเปิดหรือปิดการใช้งานได้ด้วยครับ ด้วยการแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะแอป ในรายการแอปที่แสดงขึ้นมา เลื่อนไปที่แอปโทรศัพท์แล้วแตะเลือก จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้าจอ จะมีคำสั่งเสียงบันทึกการโทร ซึ่งเราสามารถแตะเปิดเข้าไป เพื่อเลิกเปิดหรือปิดการใช้งานได้ครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS สิบแปดจุดหนึ่ง Beta สี่ ซึ่งตอนนี้คาดกันว่า iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ตัวเต็มจะปล่อยมาให้อัปเดตกันในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ